The Investiture of the Gods ซีรีส์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์จากจีน ซึ่งดัดแปลงจากนิยายปรัมปราอันโด่งดังเรื่องฮ่องสิน หรือตำนานสถาปนาเทพเจ้าจีน ที่เขียนโดยซุยจ้งหลินจากสมัยราชวงศ์หมิง กล่าวถึงฮ่องเต้โจวอ๋อง ผู้ชั่วร้ายแห่งราชวงศ์ชาง และเป็นผู้ก่อสงครามเทพปีศาจ โจวอ๋องลุ่มหลงในอิสตรีนามว่าตาจี ผู้เป็นร่างจำแลงของปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง จอมเจ้าเล่ห์และด้วยการยุยงของปีศาจตนนี้ทำให้โจวอ๋องกลายเป็นคนชั่วช้า โหดเหี้ยมกระหายเลือด อันเป็นที่มาให้เหล่าทวยเทพต้องรวมตัวกันเพื่อเข้าช่วยเหลือ โจวอู่หวังเจ้าผู้ครองแคว้นโจวเพื่อโค่นบัลลังก์โจวอ๋องให้จงได้ โดยมีบัณฑิตหนุ่มเจียงจือยาเป็นผู้วางยุทธศาสตร์ให้แก่กองทัพมนุษย์ เทพและมารมาร่วมห้ำหั่นกันจนสวรรค์สถานแผ่นดินสะเทือน ซีรีส์นี้แฝงด้วยปรัชญาขงจื่อ พุทธและเต๋าสอดแทรกคุณธรรมตลอดทุกตอน ครบเครื่องทั้งบุญและบู พรั่งพร้อมด้วยตำนานนักรบผู้กล้า ที่มีตัวตนอยู่จริงจากพงศาวดารจีน รวมถึงมีการอธิบายที่มาของเทพเจ้าองค์สำคัญสำคัญ ที่จะมาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชอาทิเทพนาจาจอมสน เทพนกยูงเจ้าแห่งสติปัญญา เทพเอ้อหลางเสินเทพแห่งการแปลงร่าง เทพเจ้าสายฟ้าเหลยเจิ้นจือ เรียกได้ว่าระดมกันมาทั้งฟ้าสวรรค์ทั้งเทพทั้งปีศาจประจันสงครามกันทะลักจอ นั่นหมายความว่า The Investiture of the Gods จะค้ำข้างไปด้วยทีมนักแสดงยอดฝีมือ โดยเฉพาะบทบัณฑิตหนุ่มปราดเปรื่องเจียงจื่อหยาพระเอกของเรื่องนั้น ได้ดารานักร้องชื่อดังจากเกาะฮ่องกงอย่างแซมโมชาน หรือเฉินเจี้ยนฟง พระเอกหนุ่มมาแรงสุดหล่อจากซีรีส์ A Bride for a Bride และ Price of Greed ซึ่งเขาจะมาเฉือนคมกลอุบายกับตาจี ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางแสนสวยจอมวางแผน ซึ่งได้นางแบบสาวดาวรุ่งสุดเซ็กซี่วีแอนจาง หรือจางซินหยู ผู้โด่งดังจากบทลีมกโชหรือมังกรหยกฉบับล่าสุดของจีนนั่นเอง ที่สำคัญ สอง ตัวละครนี้กำลังจะไปปรากฏเป็นหนังฟอร์มยักษ์ปลายปีนี้ แสดงโดยดาราใหญ่อย่างเจ็ตลี หรือลีเหลียนเจีย และซูชิใน The Investiture of the Gods ศึกโค่นบัลลังก์เทพปีศาจ
Mono twenty-nine, Motion Nonstop Channel.